สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ <coughs> มีตัวเลขแนวทาง จากเซียนลุยเนาะค่ะเนาะ เซียนลุยเพิ่นปล่อยต่องวดตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ สาวจอยก็เอามาลงให้เบิ่งมื้อนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นสถิติของงวดที่แล้วเด้อจ้า ในงวดที่แล้วเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนค่ะ เข้า 04 เนาะค่ะ เข้า 04 บนนะ เข้า 04 บนนะคะ มื้อนี้เซียนเพิ่นปล่อยชุดบนมาให้เนาะค่ะเนาะ เอาชุดบนไปก่อน เซียนลุยนะคะ งวดที่แล้วเข้า 04 เลขสามโตของเซียนลุนกะใกล้เคียงเนาะค่ะ พอเพิ่นให้มา 305 314 เอ้ย 315 เนาะค่ะ 705 715 716 ค่ะ ถือว่าใกล้เคียงแฮงค่ะ งวดนี้เฮามาตามต่อค่ะ สาวจอยก็เลยเอามาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ตามต่อนะคะเนาะ ตามต่องวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 เดือน 7 67 นะคะ ตัวเลขจากเซียนลุนนะคะ งวดวันที่ 1 ตัวเลขจากเซียนลุนค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเซียนลุนเพิ่นให้ตัวใดมา ตัวเลขของเซียนเพิ่นเนี่ยจะเข้าทุกงวดเด้อค่ะ เหมือนงวดเมื่อกี้นี่ ให้มาหลายโตก็จริงอยู่ แต่ว่าเฮาก็เลือกเอาโตที่เฮามักนั่นล่ะค่ะ นี่เนาะ คือจั่งงวดบางอย่างนี่ก็เข้าเนาะค่ะ เข้าโตจับคู่ โตที่เซียนเพิ่นจับคู่ให้ งวดนี้ก็มาตามต่อกับสาวจอยเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ไปจับซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้าเด้อ ให้พ่อพ่อแม่แม่ไปจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะ ก่อนที่ลอตเตอรี่มันจะหมดเนาะค่ะ จับตั้งแต่เนิ่นๆ ไว้เลยเนาะค่ะ ตัวเลขของเซียนลุนนี่ ถือว่าเข้าทุกรอบ เข้าทุกงวดเนาะค่ะ ที่สาวจอยเบิ่งมาแล้วก็เอามาลงให้ <coughs> ขอโทษนะคะ เจ็บคอ <laughs> ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ ตัวนี้เซียนเพิ่นจะให้มาบนก่อนเด้อจ้ะ บนอย่างเดียวเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุคนค่ะ บน บนมีตัวไหนบ้าง บนมีตัวไหนบ้าง บนก็จะมี สองตัวบนเนาะค่ะ สองตัวบน สองตัวบนมี มี 93 94 03 04 เนาะค่ะเนาะ ชุดกัน มีชุดกันพร้อมแล้วค่ะ ชุดกัน <coughs> เน้นทุกโตค่ะ กลับพร้อมเด้อจ้า กลับตัวด้วยนะ กลับตัวด้วย ชุดกัน 95 จ้า 05 จ้า 14 จ้า 15 จ้า กลับด้วย กลับด้วยนะคะ ค่ะ ตัวเลขที่เซียนลุนเพิ่นให้มาบนสองตัว ก็จะมี 93 94 03 04 ชุดกัน 95 05 14 15 ค่ะ ชุดกันมีเท่านี้เนาะค่ะ ชุดกันเนาะ ตัวนี้เป็นชุดบนนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎา 67 นี้นะคะ ตัวเลขแนวทางจากเซียนลุนนะคะ บน 2 ตัว 93 94 03 04 เน้นทุกตัว ชุดกันมี 95 05 14 15 อย่าลืมกลับเด้อจ้า อย่าลืมกลับเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะ เอาชุดบนไปก่อนนะคะ เอาชุดบนไปก่อนเนาะ อย่าลืมว่างวดที่แล้วเข้าบนนะ งวดที่แล้วนะ ตัวเลขของเซียนลุนนะ เข้าบน พ่อพ่อแม่แม่ FC อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมว่า งวดที่แล้วเข้าบนนะคะ เข้าบน 04 นะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ลองเอาไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้เด้อจ้า อาจารย์พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดบ่ทันให้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ ตัวเลขที่ทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนค่ะ ทางช่องก็อยากให้มีโชคมีลาภไปนำกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้สาวจอยก็ขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยเด้อค่ะเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับทางช่องนำแน่เด้อจ้า แคปไว้เด้อจ้า แคปแคปเด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ แคปไว้เด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ